ให้โลกกับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Raft Tycoon นะครับผมมาซื้อของฟรีกันก่อนเลย ไปซื้อของฟรีกันก่อน แมปนี้จะเป็นแมปแนวไอ้นี่นะครับผมเป็นแมปแนวแบบ สร้าง obby แป๊บหนึ่งตกตก ก็จะมีเสียงเกมก็คือตอนนี้พายุเข้าอ่ะพายุไปแล้ว ตอนนี้ snow ก็คือหิมะ อ่ะมาเอาตังก่อน ไปไหนอะเครื่อง ซึ่งแบบนี้ก็ เห็นมันขึ้นมาตรงหน้าติ๊กไม่ใช่ ตรงหน้าตอนที่จะผมจะหาแมปเล่นนะครับผม มาคลิกกันก่อน ตอนนี้ต้องหาเงินให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยไม่ใช่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม น่าจะได้เงินละ เท่าไหร่ เก้าร้อยบาท ไปเซนที่สอง ห้าร้อย ต้องฟาร์มเงินก่อน กดคลิกรัวๆ มากดคลิกกันก่อน เกมนี้ก็มีระบบ rebirth เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีระบบ rebirth กดคลิก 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 ห้าสิบบาท อะไรเนี่ย สองพันบาท หิมะมาอีกแล้ว ซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ซื้อไปก่อน ต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้ ไว้ก่อน เดี๋ยวมากดคลิกตรงนี้ก่อนนะครับผม กดคลิก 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 จะได้มาประมาณสักยี่สิบเจ็ดบาท ตรงนี้สำคัญ มากเหมือนกันนะครับผม มากดคลิก กดคลิก กดคลิก โอเค ไป กันต่อ สามพัน ซื้ออะไร ห้าร้อย เก้าร้อย น้ำพุ สี่ร้อย ประตู แปดร้อย ผนัง ห้าร้อย กระจก สามสิบห้าบาท สามร้อยห้าสิบ โอ้ เพิ่งได้แค่นี้เอง โอ้หนึ่ง อะไรอะ เพิ่มสปีด อันนี้คืออะไรอะ น่าจะเร็ว งั้นเอานี้แล้วกัน น่าจะมีประโยชน์มากที่สุดแล้ว ในตอนนี้นะครับผม มาซื้อกัน แล้วก็ ซื้อ ประตู ซื้อของ มีโต๊ะให้นั่งได้ไว นะ พันหนึ่งพันห้าร้อย โอ้โห ไม่เปลืองตังค์ เปลืองตังค์มากๆเลย ซื้อของก่อน คืออะไรอ่ะ เพราะมันเป็นเรือ โอเค แต่เรายังไม่ไปไหน ก็อยู่ตรงข้างไปก่อน ของฟรี เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ Robux มีอะไรน่าซื้อมั่ง ตรงนู้น สองพันห้า เอ้ยมีตังค์อยู่พอดี ไปซื้อของก่อน มา ก็จะได้เป็นเครื่องอันใหม่ กดคลิกเหมือนเดิม กดคลิก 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 กดคลิกไป กดคลิก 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 รัวเลย โอเค เมื่อกดคลิกเสร็จแล้วเราไปเอาของกันดีกว่า ห้าหมื่น ไม่ใช่ หกพันบาทเลย ไม่เอา ไม่มีตังค์นะ เดี๋ยว อันต่อไป หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถือเป็นจำนวนที่เยอะมาก ต้องหาเงิน ตอนนี้โอกาสที่ผมจะรีเบิร์ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ไป ตอนนี้ หนึ่งเก้า ไปเซื้อต่อไปกัน ได้เป็นเครื่องใหม่ ได้ทีละ สามร้อย บาท สามร้อยหกสิบ บาท เป็นก้อนเนื้อ ก็เริ่มรวยขึ้นเรื่อยๆ งั้นเอาตังค์มาก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อของตกแต่งนิดหน่อย ซื้อ เป็นหน้ามีมทั้งนั้น บังไว้ไม่ให้เห็น ไม่เห็น น่าจะเห็นไปแล้ว ช่างก็ มาซื้อ มาฟาร์มเงินต่อกันนะครับผม มาฟาร์มเงิน ตอนนี้มาดูกันว่าได้เงินเท่าไหร่ สองหมื่น อุ๊ย จม จม มา สองหมื่นห้า ซื้อนี้เป็นเครื่องอัปเกรด อัน สามพันห้าร้อย เดี๋ยวดูแถวๆนี้ก่อนว่ามีอะไรให้ซื้ออีกมั่ง ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้ง รู้สึกว่าจะเห็นแต่ Robux นะครับผม Robux มาเอาตังค์กันก่อน จะได้มี สองหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบสาม บาท มาซื้อที่ต่อไป ซื้อเหยียบเลย ก็จะมี กระจก กระจก ไม่ใช่กระจก เป็น อันนี้น่าจะเป็น อืม ไม่รู้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวต้องสร้างไปดูก่อนว่ามันจะเป็นแบบไหน ไป นั่นไง ตรงนั้นเพิ่มมาแล้ว มาซื้อต่อ น่าจะต้องปลดล็อกของไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงตรงนี้ที่ฟาร์มเงินจะเพิ่มขึ้นมา งั้นเก็บตังค์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะมีเงินมากพอละ ไง มีเงินแล้ว ไป มี สามหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้เงินต้องตกมาเยอะเป็นอย่างมาก ไป ที่ต่อไป มาซื้อนี้ อ้อ ซื้อทำไมเนี่ย หลอดไฟ น่าจะเป็นห้องครัว เปิดได้ ถือว่าเจ๋ง ทำไมตรงนี้มันไม่มีนี่เนี่ย ประตู ห้าหมื่น กระโดด กระโดดสูงเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลย โห นี่มันไซตามะชัดๆ เอามาเส้นต่อไป สามหมื่นเก้ากับสี่หมื่น ต้องฟาร์มเงินอีกแล้ว ฟาร์มเงินสักครู่ ตอนนี้ตังค์น่าจะครบแล้วนะครับผม ไป ก็ประมาณ แปดหมื่น เอาแสนหนึ่งเลย มาซื้อนี้ แล้วก็ซื้อนี้ โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ มีเยอะ ของอย่างเยอะเลย เบคอนผู้นี้ก็เศร้าใจเหมือนกันนะ โอ้ มาเยอะขนาดนี้ เบคอนก็เศร้าใจ ต้องฟาร์มเงินอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเงินนะผม เดี๋ยวขอไปซื้ออุปกรณ์ก่อน ว่าจะมีอะไรมั่ง โอ้ ตังหมด ตังหมด เบคอนขอทำงานก่อน โดยการเล่นคอมพิวเตอร์สักครู่ ไปเล่นคอม นี่คือคอมของเบคอน เล่นสักครู่ เพื่อหาเงิน อ้าว มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย กำลังทำงานอยู่ โอ้ ตอนนี้ก็มีเงินครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อยู่ดีๆก็โดนวาร์ปมา น่าจะเป็นบั๊ก มา น่าจะไม่ใช่บั๊กหรอก โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ แม่งอย่างแพงเลยนี่ ขออภัยด้วยนะครับผม ไปซื้อของกันต่อ ห้าพัน กระจกเหรอ เริ่มเป็นบ้านแล้วนะครับผม จะต้องหาเงินเพิ่ม เพื่อซื้อประมาณตรง ตรงนี้ให้ครบก่อน ก็จะมีสองแสนแปดร้อย ไม่ใช่สองแสนแปดหมื่น สามพันเจ็ด สามหมื่นเจ็ด สามแสนเจ็ด เอ้า เมื่อกี้เตะ เมื่อกี้เตะได้ ฟาร์มเงินกันต่อ ขออนุญาตฟาร์มเงินสักครู่ ไม่ใช่จะเติม ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินเป็นจำนวนมากแล้วนะผม ก็คือหกแสนนั่นเอง น่าจะซื้อได้บางส่วน น่าจะไม่หมดหรอก ตังค์หมดก่อน นั่นไงว่าแล้ว น่าจะยากเหมือนกัน ที่จะแบบทำพวกนี้หมด ถ้าทำหมดน่าจะไปหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับผม น่าจะผ่านไปหลายชั่วโมง แต่ว่าผมน่าจะเล่นเกมนี้ไม่จบหรอกนะครับผม เกมนี้มันต้องซื้ออะไรหลายๆอย่างเยอะด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยว เดี๋ยวซื้อของต่อ ถ้าใครอยากแบบมาเล่นให้จบเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม มา ผมจะเล่นที่เล่นได้นะครับผม ไม่เล่นจะจบเป็นเพราะมันต้องใช้เวลาประมาณสักน่าจะประมาณ น่าจะห้าชั่วโมง ถึงจะเล่นจบ ตามคาดคะเนของผมนะครับผม สำหรับคนอื่นปะไม่กี่นาทีก็ได้นะครับผม ปะประมาณสักไม่กี่นาทีหรอก มาซื้อของตกแต่งกันก่อน ไปไปซื้อของตกแต่ง ก็จะเป็น ของยังไม่หมดของตกแต่ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของบ้าน มา อันต่อไป เก้าหมื่น โอ้แพง แพงมาก เดี๋ยวไปเอาตังค์เพิ่มก่อนนะผม ประมาณสัก สามแสน เดี๋ยวไปซื้ออันนู้น สามแสน เดี๋ยวไปซื้อนี้นะผม เจ็ดแสนห้า ไปเอาตังค์ก่อน ได้ตังค์ครบพอดีไป นี่ประมาณนี้ อันต่อไปน่าจะไม่ซื้อละ เป็นเพราะมันแพง เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดบ้านด้วยนะครับผม มา เอาตังค์มา ห้าแสนก่อน ห้องนี้ก็อัปเกรดตันหมด มา อันต่อไป อันนี้ โอ้ใหญ่ขึ้นเลย โอ้เริ่มแพง โอ้โหนี่แพง โอ้แพงมาก เก้าอี้ หมื่นกว่าบาททั้งนั้น ซื้อก่อน ทีวี เริ่มเหมา เริ่มเหมา โอ้ สาม สามหมื่นกว่า จำได้อยู่ว่ามันมีด้านในอยู่นะผมที่ราคามัน ห้าหมื่น นี่ไง ไม่ใช่ห้าพัน เป็นระเบียง เป็นยิม ยิมย่อยๆ ฝึก ฝึก อ่า โอ้ เบ เบคอน เบคอนจะยิ่งใหญ่ เบคอนต้องยิ่งใหญ่ โอ้โห ตัว ตัวใหญ่ขึ้นเลย นี่ เดี๋ยวฝึกต่อ เออ เบคอนต้องยิ่งใหญ่ ผู้จัดการฉลาม ฝึกไม่ได้แล้ว เบคอน เบคอน อย่า โอ้โหเบเบคอนเริ่มยิ่งใหญ่ โอ้โห รู้สึกตัวใหญ่ขึ้นอืม พลังน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับผม มาดูกันว่าจะกดคลิกได้เยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า เท่าเดิม ไม่มีความแตกต่างเลย อาจจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงน่าจะไม่เกี่ยว น่าจะ สู้กับฉลามได้มั้ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาซื้อนี้ต่อ รู้สึกว่ากระโดดเตี้ยลงนิดหน่อยนะครับผม ถ้าเราโอเคก็โดดเท่าเดิมนี่ <laughs> น่าจะคิดไปเอง ไปแล้วก็ซื้อของ ก็ ก็เล่นได้ทั้งสองเครื่อง อันนี้ก็ สบาย ไป ซื้อนี้บันได โอ้ชั้นชั้นสองน่าจะไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน มา ซื้อซื้อซื้อ ซื้อของก่อนสำหรับเงินที่มีตอนนี้ โอ้สองแสนกว่าจะไปในพริบตาแล้วสองแสน มาซื้อต่อ นี่ก็จะเป็นชั้นตรงนี้ อะไรอ่ะซินิมิจะมา มามิ โอโอ อ๋อ นึกว่านึกว่าจะ นึกว่าจะไปซะแล้วไปพร้อมกับซึนามิ ไปเซื้อต่อไปกันก่อนไปเอาตังค์ก่อนนะผม เพราะตอนนี้ตังค์หมดแล้ว มา โอ้เกือบล้านหนึ่งล้านหนึ่ง รวยแล้วรวยแล้วล้านหนึ่ง ด้านล่างก็จะมีให้ซื้อของก็จะเป็น สองแสน มาซื้อกันก่อน ก็เกือบเกือบซื้อเกือบซื้อแพ็คเติมพอดีไม่มีตังค์เติมอยู่ มาอันต่อไปเครื่องควบคุม ไม่ใช่จะเป็นดาบ น่าจะไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ ก็คือการ พี วี พี นั่นเอง ตังค์มาเพิ่มหน่อยพอดีตังค์จะหมดแล้วไปชั้นต่อไป มา ซื้อ ซื้อของซื้อของ เหมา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 ของก่อนเตียงนอน มา โอเค งั้นคลิปก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับการสร้างเตียงนอนแล้วก็นอนก่อน คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมมาเล่นแบบไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ กดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผม จากวันนี้ก็ลาไปก่อน